ว้าว ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงนะฮะ พี่ปักจะมาบอกวิธีการรับสกินฟรีระดับ limited แล้วก็ระดับ Prime ไม่มีเพียงแค่นั้นนะฮะ ต้องขอบอกเลยว่า ตอนนี้เนี่ยมีบั๊กใหม่ การติดคริ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เข้ามาในเซิร์ฟไทยเรียบร้อยแล้ว และที่สำคัญฮะ วิธีการเดินเลนที่ทำให้เราเนี่ยชนะอย่างแน่นอนและได้เงินเนี่ยนำทีมคนอื่นเขา แล้วที่พลาดไปไม่ได้คือ โอกาสที่จะทำให้เราเนี่ยพลิกเกมกลับได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ในขณะที่กำลังจะแพ้นั่นเอง ก่อนที่จะไปรับชมเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พี่ปักด้วยนะครับ ที่สำคัญคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปด้วยนะฮะ ต้องขอไปนะฮะคลิปนี้ห้ามกดข้ามเด็ดขาดเด้อสำหรับกิจกรรมมังกรที่หายไป
Richman Shop บริการเติมเกมออนไลน์ เติมคุ้ม เติมไว ปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และยังมีบริการเติมเกม RoV ในราคาถูก เติมเร็ว เติมไว ภายใน ห้า นาที แถมปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเขาใช้แค่ตัวเลข Open ไอ ดี เท่านั้นนะครับ และยังมีผู้ติดตามในไลน์มากกว่า หนึ่งแสนหกหมื่น คน และมีบริการเติมเกมออนไลน์อื่นๆ อีกมากมาย เพียงแอดไลน์ แอท Richman Shop อย่าลืมใส่แอดนำหน้าหรือว่าคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ
เริ่มมาที่กิจกรรมใหม่ของ ROV ในวันที่ สี่ นั่นเองนะฮะ ตอนนี้พี่อัดคลิปตอนเที่ยงคืนเหมือนเดิมนะฮะ ขอบคุณกำลังใจที่บอกว่าให้พี่ปักพักผ่อนบ้าง มาที่มุมขวาล่างเนี่ยพี่ต้องขอบอกว่าตอนนี้กิจกรรมใหม่ที่เข้ามาคือกิจกรรมในระดับฮาโลวีนนั่นเองนะฮะ น่าหลอกน่าหลอนน่ากลัวเหมือนปีศาจมาหลอนตอนนี้เลยฮะ ซึ่งมุมขวาล่างเนี่ยจะเป็นลูกกวาดหลากสีนะฮะ ในส่วนนี้เนี่ยลูกกวาดหลายคนสงสัยใช่ไหมว่าใช้ในกิจกรรมอะไรแต่ดูราคาดีๆนะฮะทุกคนสามคูปองกับ ห้าสิบ ชิ้นอยู่ที่ราคา เจ็ดสิบห้า คูปองเท่านั้น กดเข้ามาที่กิจกรรมของตัววงเวทอัญเชิญนะฮะ นี่คือกิจกรรมใหม่ในการสุ่มเพื่อรับสกินฮาโลวีนนั่นเองนะฮะทุกคน ซึ่งมีสกินเนี่ยให้แลกทั้งหมดเนี่ยสี่สกิน สกินแรกก็จะเป็นของมาลอดเซฟิตลอเรียลแล้วก็ไฮยติไฮยติเนี่ยต้องขอบอกว่าไม่ค่อยเทพนะครับ สกินไหนที่เขาเขาแบบต้องได้อะก็คือสกินอย่างแรกคือซิลฟิตกับลอเรียลเนี่ยต้องได้แน่นอน แต่ตัวมาลอดเนี่ยมันเคยมาลดราคาอยู่นะฮะพี่จำได้เพราะพี่ได้มาในอีกรหัสหนึ่ง ในส่วนนี้เนี่ยเราจะสังเกตนะฮะว่ามันจะได้มาจากการ สุ่มเพื่อดวง ซึ่งดวงในการออกเนี่ยต้องขอบอกว่าค่อนข้างที่จะยากนะฮะเริ่มตั้งแต่วันที่ สี่ จนถึงวันที่ สิบ ตุลาคมนี้เท่านั้น สกินเนี่ยออกแค่ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น แต่ฟักทองเนี่ยเปอร์เซ็นต์การออกใช้ถึง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือเกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยด้วยกันนะทุกคน ฟักทองที่ออกเนี่ยพี่ต้องขอบอกว่ามันจะออกตั้งแต่ตัวชิ้นน้อยๆ สาม ชิ้นจนถึงถึงสูงสุดอะสามสิบ ชิ้นเลย ในส่วนนี้เนี่ยฟักทองเนี่ยใช้ในการแลกได้ด้วย
หยุดฟังก่อน หมดปัญหาเวลาจะซื้อขาย ไอ ดี เกม RoV แล้วกลัวโดนโกง ต้องนี่เลย Frong Shop เพจซื้อขาย ไอ ดี ที่ดีที่สุดในตอนนี้ มี ไอ ดี ให้เลือกราคาตั้งแต่ ห้าสิบ บาทเป็นต้นไป ไอ ดี พร้อมเล่น รูนแน่น ราคาถูก อัปเดต ไอ ดี ใหม่ทุกวัน และยังมีบริการปั๊ม rank โดยทีมงานมืออาชีพ หากสนใจติดต่อเลยที่เพจ Admin Frong Frong Shop เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง
แต่ก่อนที่จะไปดูวันแรกยังไงให้มาที่ร้านค้าพิเศษก่อนนะครับนี่คืออีกหนึ่งวิธีในการหาฟักทองของเรานะฮะซึ่งในร้านค้าพิเศษเนี่ยเปอร์เซ็นต์การออกฟักทองเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันแต่พี่ต้องขอบอกว่ามันออกน้อยนะออกสูงสุดแค่ห้าชิ้นเท่านั้นออกต่ำสุดอยู่ที่สองชิ้นโดยฉะนั้นเนี่ยชั่งใจกันเอาเองนะครับว่าเราจะหาจากฟักทองเนี่ยกิจกรรมไหนก่อนดีแต่พี่ปักคิดว่าถ้าเราเริ่มจากลอตเตอรี่เนี่ยแค่ชิ้นแรกในการสุ่มฟักทองขั้นต่ำคือหกเนี่ยใช้สามสิบคูปองเราอาจจะมาเริ่มที่เก้าคูปองในส่วนนี้ก็ได้เผื่อฟุกได้ที่ห้าชิ้นเลยที่สำคัญถ้าเรากดในหน้านี้นะฮะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบคูปองใช้ในการสุ่มห้าสิบลูกกวาดเนี่ยไม่คุ้มนะฮะให้เราไปซื้อตามที่พี่ปักแนะนำอย่างแรกคือเจ็ดสิบห้าคูปองนะครับนี่คือหน้าแรก skin นะฮะซึ่งฟักทองใช้ทั้งหมดกี่อันเนี่ยก็ดูกันเอาเองเลยนะครับว่าคุ้มหรือไม่คุ้มเนี่ยพี่ปักคิดว่าในรหัสนี้เนี่ยก็มี skin rare อยู่เยอะแล้วนะฮะไม่จำเป็นต้องแลกเนอะ ตอนนี้นะฮะ skin ในระดับ ultimate ของน้องคาเฟนี่มี bug ด้วยเดี๋ยวพี่ปักให้ดูนะครับ bug นี้ต้องขอบอกว่าพี่เลนนะฮะทุกคนฟังดูให้ดีนะทุกคนดูดูนี่คือยิงไปด้านซ้ายแล้วเดินออกมานะฮะแล้วนี่คือเปิด ulti แล้วแต่เอ๊ะ
えええ
เอ๊ะ ไอ้นี่ถามจริงนะฮะ ulti เนี่ยเป็นของคาเฟนี่หรือกองแก๊กฮะทุกคนคอมเมนต์มาบอกหน่อยดินี่มัน bug อะไรกันฮะ bug ซ่อนตีนอะไรเด้อเกมแก้ด่วนนะถ้าเห็นแล้วเนี่ย เราอย่าลืมนะฮะตอนนี้กิจกรรมในการรับ skin ฟรีวอลคาร์ดหรือว่ามังกรการคืนชีพมังกรแห่งแสงได้หายไปเรียบร้อยแล้ว จากภาพจะเห็นนะฮะว่านี่คือกิจกรรมแล้วพี่ปังเนี่ยเหลืออยู่แค่หนึ่งดวงเท่านั้นก็จะเป็นสีทองจะรับ skin ฟรีได้แล้วซึ่งเดี๋ยวเราไปดูนะฮะวิธีฟ้องร้อง จี เอ็ม ว่าเราจะทำยังไงให้ จี เอ็ม เนี่ยเอา skin นี้กลับมาแจกฟรีอีกหรือว่าจะแก้ไขยังไงเนี่ยก็ทำตามพี่ปักสอนได้เลยไปดูกันเลยนะครับในส่วนแรกก็คือการแจ้งปัญหากิจกรรมของเกมกับอีกส่วนที่ทุกคนคิดว่าอาจจะเป็นบั๊กของกิจกรรมนี้หรือเปล่าถ้ามั่นใจก็กดที่คำว่าแจ้งปัญหาบั๊กของเกมนั่นเองนะทุกคนในส่วนนี้เนี่ยพี่แนะนำให้ทำอย่างแรกก่อนก็คือแจ้งปัญหากิจกรรมของเกมพอเข้ามาเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะให้เราทำการล็อกอินเข้าหน้าตัวเกมนะครับโดยวิธีอาจจะเป็นอ่า Facebook หรือว่าจะเป็นตัวอีเมลหรือว่าอะไรก็ได้ล็อกอินมาใน Garena นะฮะทุกคนแล้วมันจะขึ้นหน้าต่างๆเหล่านี้นะครับให้เรากรอกเป็นปกติเลยชื่อในเกมนี้เป็นชื่อของเรานะฮะทุกคนสามารถกรอกมาได้อีกหนึ่งส่วนก็คือปัญหาของกิจกรรมที่พบในส่วนนี้พอเราเลื่อนมาข้างล่างมันจะมีอยู่สองอันที่เราควรจะเขียนหรือว่าอาจจะเลือกก็คือไม่ได้รับรางวัลกับไม่สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้หรือว่าอื่นๆก็ได้นะครับแต่หลักๆเนี่ยพี่คิดว่าให้เรากดที่ไม่ได้รับรางวัลหรือไอเทมกิจกรรมเนี่ยเราพิมพ์ไปเลยนะฮะว่าปิดกินเป็นกิจกรรมคืนชีพมังกรแห่งแสงเพราะว่าด้านบนเนี่ยมันบอกไว้เห็นปะทุกคนว่า กิจกรรมคืนชีพมังกรหนึ่งแสนเนี่ยมันบั๊กของมันเนี่ยคือมันยอมรับเลยว่ากิจกรรมเนี่ยมีปัญหาไม่สามารถใส่โค้ดได้ และส่วนตอนนี้เนี่ยกิจกรรมเองเนี่ยก็ได้จากลาเราไปแล้ว ถ้าทุกคนอยากให้มันช่วยเอากลับมาเพื่อแก้ไขนะฮะก็ช่วยกัน กดลิงก์ด้านล่างใต้คลิปเดี๋ยวพี่ทิ้งไว้ให้ได้อะไรได้ให้ได้นะฮะทุกคนแล้วก็มาคอมเมนต์มาเขียนอะไรให้เรียบร้อยให้ จี เอ็ม เขารู้นะฮะบางที่เนี่ยทุกคนอาจจะได้กลับมาหรือถ้าไม่ได้เนี่ยก็แล้วแต่ดวงเอาเองนะครับอันนี้พี่ปักไม่รู้เด้อไปก่อนจะไปดูเนี่ยพี่ปักขอใบ้เล็กน้อยนะฮะว่านี่คือคลิปเสริมที่มาทำให้ทุกคนเนี่ยรู้ว่า patch นี้เนี่ย patch ใหม่ที่ถูกอัปเดตมาเนี่ยเราควรเดินเลนไหนแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยมีใจความหลักของการเข้าเลนแล้วก็ที่สำคัญการโยกย้ายยังไงบ้างโดยฉะนั้นดูให้ดีฟังให้ดีห้ามกดข้ามเด็ดขาดเด้อไปดูกันเลย
สวัสดีครับ วันนี้จะมาเล่าความลับของมังกรเล็ก patch ใหม่ซีซั่นยี่สิบ
อ่า
ให้ฟังนะครับผมหนึ่งคือมันเกิดเร็วมากนะครับหนึ่งนาทีสิบห้าวิมันเกิดแล้วนะครับสองคือหลังจากที่เราตีมันตายเนี่ยจะมีวงสีเขียวๆขึ้นมานะครับผมเหมือน
ใช่ใช่ใช่ อ่า
warp ซีเนียลนะถ้าเรายืนอยู่ในวง
อ่าฮะ
เราจะได้เงินคนละห้าสิบบาทแล้วก็ได้เลือดนะครับซึ่งไอ้เงินห้าสิบบาทเนี่ยมันดูเหมือนจะน้อยนะครับแต่ถ้าทีมเรามายืนรวมกันสี่คนเนี่ยคนละห้าสิบสี่คนเราก็จะได้สองร้อยนะ
ว้าว
หมายความว่าเราจะเงินนำฝ่ายตรงข้ามภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีครึ่งนะครับผมเงินนำไปสองร้อยโกนะซึ่งมันมีผลมากๆนะครับผมต่อ
เยอะนะ
fight ถัดไปนะครับไม่ว่าเราจะไป fight ตรงมังกรใหญ่เราก็จะมีเงินนำเขานะครับผมทำให้เรา
ใช่
fight ได้เปรียบกว่าเพราะฉะนั้นใน patch นี้เนี่ยบางครั้งเราจะเห็นนะครับว่าทีมตรงข้ามเนี่ยส่ง carry นะครับผมมายืนเลน Dark Slayer นะครับแทนที่เขาจะไปยืนเลนมังกรใหญ่นะพอ carry มายืนเลน Dark หมายความว่า mage กับ roam หลังจากที่เคลียร์ wave แรกที่เลนกลางเสร็จเขาก็ต้องเดินมาเติมเลน carry นะครับซึ่ง
อ่า
มังกรเล็กก็จะเกิดพอดีป่าก็จะฟาร์มเสร็จพอดีเพราะฉะนั้นผู้เล่นสี่คนจะมารวมกันที่มังกรเล็กแล้วก็มายืนเอาตังคนละห้าสิบโกนะครับผมเงินเราก็จะนำไปสองร้อยโกภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาทีสามสิบวินะหลังจากนั้นอีกสามสิบวิมังกรใหญ่จะเกิดเราก็วิ่งไปเลนมังกรใหญ่ต่อนะครับผมทำให้เราเงินนำแล้วก็
อืม เจ๋มเจ๋ม
fight ได้เปรียบมากขึ้นในเลนมังกรใหญ่นั่นเองนะครับผม
ในคลิปนี้เนี่ยมีความสำคัญคืออย่างแรกการปั๊มเงินในตัวเกมคือปั๊มเงินไม่ใช่ซื้อเอาไว้ซื้อตัวละครฮะแต่ปั๊มเพื่อเอาไปฆ่าเพื่อนนะทุกคนซึ่งการเดินเลนเนี่ยพี่ต้องขอบอกว่า patch นี้เนี่ยปรับการเดินเลนแบบใหม่แล้วนะครับเดินเลนที่สำคัญเนี่ยควรจะให้ carry กับ roam เนี่ยไปที่เลนมังกรเล็กไม่ใช่เลนมังกรใหญ่นะฮะฟังดีๆนะครับไปที่เลนมังกรเล็กเราจะได้ตัว buff ของมังกรเล็กในช่วงของประมาณเจ็ดสิบวินาทีแรกนะครับอาทิกิจกรรมนี้เนี่ยลาฝันกับลอยดอกอันนี้พี่ไม่ได้มาสอนการทำกิจกรรมเลยเด้อห้ามกดข้ามเด็ดขาดพี่ต้องขอบอกว่าพี่มีคำมาแปลให้น้องๆแต่พี่อาจจะไม่ได้แปลให้นะฮะแต่มีคำมาให้น้องๆแปลนั่นเองฮะ เป็นการสั่งการบ้านให้เด็กๆทำการบ้านส่งครูพี่ปักอ่ะถ้าใครไม่ส่งนะกัดขยำเลย ซึ่งต้องขอบอกนะฮะต่อไปนี้เนี่ยพี่ต้องขอว่าน้องๆเนี่ยช่วยพี่แปลหน่อยได้ไหมฮะได้ค่ะพี่ปักได้ค่ะได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวหนูจะช่วยพี่พี่ปักเนี่ยแปลให้นะคะนะคะนะคะเอิ่มช่วยแปลจริงๆใช่ไหมฮะอันนี้คือไม่เล่นนะฮะ ตามรูปรูปแรกนะฮะนี่คือทางเพจเวียดนามเนี่ยเขาได้ลงกันไว้นะฮะหรือว่าเพจมุมขวาล่างเนี่ยอาร์เชนเจลอาวอลเลอร์หรืออะไรนะถ้าพี่อ่านผิดเนี่ยต้องขออภัยสามารถไปติดตามเขาได้นะครับ ซึ่งน่าจะเป็นภาษาเวียดนามนี่คือ skin ของน้องซินเนเทรียนะฮะนี่คือรูปที่สองสำหรับรูปของ skin น้องอ่าตัวลิเลียนานะฮะอันนี้ก็แปลมาให้พี่ได้นะฮะพี่อยากรู้มากๆนี่คือรูปที่สามสำหรับ skin ของน้องเตี่ยวเซียน ค่อนข้างที่จะยาวหน่อยแต่แปลมาให้พี่ปักแล้วก็บอกด้วยนะฮะมันคืออะไรกันแน่ความหมายเนี่ยอยากรู้มาก แล้วรูปสุดท้ายเนี่ยสำหรับ skin ของเยน่าอันนี้สั้นๆเลยไม่รู้แปลหรือว่าเอามาขายนะฮะ สี่ร้อยสี่สิบเก้า เนี่ย ให้เราเลื่อนมาหาคำว่าสุดมันหลังอัปเดตในส่วนนี้กดไปเลย นี่คือกิจกรรมใหม่ในการทำเพื่อรับภารกิจแลกไอเทมฟรี แต่ในกิจกรรมนี้ซ่อนเร้นไปด้วยตัวการรับ skin ฟรีที่เป็นแบบสุ่มนะฮะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ โดยฉะนั้นฟังให้ดีนะฮะเป็นแบบสุ่มนะครับ อะไรวะรับแล้วรับอีกเนี่ย นี่ส่วนนี้เนี่ยทำเพื่อลุ้นรับ skin สอง skin นะฮะซึ่งในการลุ้นเนี่ยใช้ดวงล้วนๆเด้อแต่พี่ปักเนี่ยมีกล่องดูแล้ว เดี๋ยวไปลุ้นให้ดูกันเลยว่าได้จริงหรือเปล่า คนคงจะสงสัยนะฮะว่า skin เนี่ยเป็น skin แบบไหน skin อะไรในกล่องนั้น skin แรกเนี่ยจะเป็น skin ของพรามในระดับ skin ของพรามเนี่ยเป็นของแรบบิทหรือว่าน้องกระต่ายชุดนี้ อันนี้คือ rare นะฮะทุกคน อีกหนึ่ง skin คือ skin ในระดับ limited ของน้องซานิสอันนี้ก็ถือว่าโอเคนะฮะเพราะไม่มาแจกนานแล้วนะอันนี้เนี่ยพี่ปักมีกล่องอยู่หนึ่งร้อยหกกล่องมุมขวาบนนี้นี่เอง เดี๋ยวเราจะมาลองเปิดให้ทุกคนได้ดูนะฮะ เปิดทีเดียวหนึ่งร้อยหกกล่อง อันนี้พี่สะสมมาเป็นเวลาโอ้โห หลายเดือนนะทุกคนนี่ยอมเปิดให้ดูเลยเนี่ย เดี๋ยวมาลุ้นพร้อมกันนะฮะว่าได้ skin จริงหรือเปล่า ถ้าได้ไม่จริงก็มันแล้วแต่ดวงทุกคนแต่ว่าสามารถไปทำกิจกรรมสะสมกันได้ เกิดเปิดไปเลยละเกิน อันนี้กิจกรรมนี้ไม่ได้เอามาแจก skin ฮะ แจกบัตรเปลี่ยนชื่อกับ rune สินะฮะ อยากให้ทุกคนเนี่ยดูคลิปเสริมสำหรับอันดับ top skin ของประเทศไทยนะฮะว่าเขามีอะไรมาแนะนำกันบ้างพี่ต้องก็บอกว่าในนี้เนี่ยโคตรเด็ดจริงๆฟังดีๆนะฮะ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิว ไอ ดี ของตัวเองอีกหนึ่ง
อ่า
ไอ ดี แต่ไม่ใช่ ไอ ดี พับ จี นี่คือ ไอ ดี rov นะครับผม
ใช่ ไอ ดี อาร์ วี
นี่คือ ไอ ดี ที่ยอดไลค์เยอะที่สุดในเกมผม confirm ณตอนนี้นะฮะวันนี้
ดูยอดไลค์ให้ดีๆนะทุกคนดูดีๆนะฮะ
ไอดีผม
ฟังดีๆด้วย
ยอดไลค์เยอะที่สุดในเกม บางคนอาจจะเห็น เฮ้ยพี่ไลค์พี่มีแค่หมื่นหนึ่งเองอะเพื่อนผมมีสองหมื่นผมเคยเห็นสี่ห้าหมื่นพี่ไม่ใช่เว้ยเลขมันตกนะฮะ นี่ครับคือตัวเนี้ย
โอ้โห
ไลค์มันทะลุ
หน่วยสิบ
ที่เกมมันอัพ
ร้อยพันหมื่นแสน
patch ไปแล้วจริงๆ
หนึ่งแสนกว่าไลค์
ตอนแรกที่ก่อนที่มันจะขึ้นแสน ผมก็คิดว่าเฮ้ย
พระเจ้า
หรือมันจะเป็นร้อยเควะไม่ใช่นะครับ เลขแม่งตกไปเลย ก็คือต้องรออัพ patch ตัวนี้ก็กลายเป็นแบบไลค์แค่หมื่นหนึ่งในความเป็นจริงมันคือแสนนะฮะและความพิเศษของ
ว้าว
ไอ ดี นี้คือ
โอ้โห เอา skin ไหมไหม
ตัวนี้นะครับผม
อ่า
อันดับ skin ฮะอันดับหนึ่งเซิร์ฟเวอร์นะครับตัวผมเองนะฮะใครเจอทักทายได้นะครับ
อ่า อ่าอ่า
ใครอยากลง rank เจอกันทักทายได้อยากเล่นก็ add มานะฮะผมชื่อแทนนะครับผมผมเพิ่งมาเล่น TikTok เมื่อไม่นานนี้เองนะครับ
เอา ไปติดตามพี่ก็ได้นะฮะ
มันมีเรื่องให้เล่นคือตอนแรกก็ก็ไม่ได้คิดจะเล่นมาตั้งนานแล้วแหละแต่มันมีคนมา
อืมลงผิดแล้วแหละมาเล่น RoV เนี่ย
สะกิดให้ผมเล่นผมก็เลยลองเล่นสมัครใหม่นะครับ จริงๆก็อยากแบบว่าบางคนแบบเอ้ยพี่ไปซื้อ account มาดีกว่าแล้วปั้นต่อซึ่งซึ่งผมไม่เอาอย่างนั้นผมอยากลองปั้นด้วยตัวเองซึ่งผลตอบรับมันก็เกินคาดวันนี้มีคนตามผมพันกว่าคนซึ่งขอบคุณมากนะครับ
ว้าว อุ้ย
และผมสัญญาว่าผมจะมีกิจกรรมแจกของแน่นอนแจกบัตรเติมเกมนี่แหละ
ฟังดีๆนะฮะนี่เขาจะจะมาแจกของนะไปติดตามเขาได้นะฮะ
นะฮะ ฝากกด ติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับไอดีนี้ก็
ไปติดตามเขาได้นะครับ
Top Skin Server นะครับผม
โห
มีทุก skin นะฮะ
หมดไปเป็นแสนแน่นอนเลย
เดี๋ยวผมจะพาไปดูในคลังอะไรเงี้ยว่ามีอะไรบ้างนะครับตรงนี้ก็อาจจะเป็นพวก
ทุกคนดูมุมขวาบนนั่นคือเงินกับเพชรนะ
ของทั่วไปนะฮะ ลอตเตอรี่เราไปดูลอตเตอรี่นะครับว่าเรามีเยอะไหม
บราเจ้า
ลูกแก้วมีอยู่
ลอตเตอโอ้ลูกแก้วเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่
เก้าร้อยกว่านะครับจริงๆอ่ะมันก็มีเยอะผมกดเล่นเยอะลูกแก้วแดงอีกสิบเอ็ดลูกคือมันของมัน
โอ้โหลูกแก้วสิบเอ็ด โอ้โห
มันไม่ได้ใช้แล้วครับของมันเกินเกมไปแล้วมันคือมันไม่ได้ใช้แล้วนะฮะ
อะไรขนาดนั้นวะน่ะ อันนี้ขอฝากถึงพี่แทนหน่อยนะฮะถ้าเข้ามาใน RoV ได้ไม่นานรีบๆออกไปฮะ <laughs> ที่พี่เห็นวูคองเมื่อตะกี้เนี่ยของพี่แทนเนี่ยพี่มีกิจกรรมนี้มาบอกด้วยซึ่งเป็นกิจกรรมบัคฮะ <laughs> อันนี้คือดวงสวยนะฮะจากรูปที่เราได้เห็นเนี่ยน้องคนนี้เนี่ยเขาได้ส่งมาในเพจพี่นะฮะเขาบอกว่าพี่ครับช่วยแจ้ง จี เอ็ม ให้หน่อยหนูไม่รู้จะทำยังไงแล้วกิจกรรมวูคองของหนูเนี่ยหนูอัปเดตอัปเกรดของมันจนเต็มเลเวลตันเรียบร้อยแล้วแต่สุดท้ายพออัพ patch ใหม่มาดูดิพี่มันยังบอกว่าให้หนูต้องอัพใหม่อีกในส่วนนี้เนี่ย จี เอ็ม ถ้ามาดูคลิปนี้เนี่ยกรุณาปรับด่วนนะครับเขาเติมเงินไปเป็นหมื่นเด้อแล้วนี่คือบั๊กใหม่ที่พี่อยากให้ทุกคนดูนะครับเป็นบั๊ก skill ในการตีติดคลิหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูพร้อมกันเลย
เฮ้ย บั๊กอะไรเนี่ย ทุกคนผมเจอบั๊กใหม่ว่ะบั๊กตีมังกรคีร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ะดูนะนี่ตีปกติแบบนี้นะ
เออบั๊กอะไรนี่ โอ้
มันก็ไม่ได้ติดคีเท่าไหร่นะ
อ่านี่ตีปกตินะทุกคนไม่ติดคลินะ
เดี๋ยวมาดูบั๊กนะครับว่าบั๊กกันตรงไหนนะครับเนี่ยเอาของแบบนี้นะครับวิธีการทำบั๊กนะครับง่ายๆเนี่ยเห็นเราเห็นกิ่งไม้ใช่ไหมสามอันเนี่ยเราไม่ต้องสนใจนะครับ
อ่าฟังดีๆนะฮะ
เราดูข้างล่างมันจะมีหินสองก้อนติดกันเราต้องอยู่ตรงกลางไอ้ชิดกำแพงเลยนะครับ
อ๋อจีบ
เราต้องอยู่ชิดกำแพงแล้วก็อยู่ระหว่างกลางหินสองก้อนนะครับ
อ่า
ขั้นต่อไปคือการพุ่งทะลุกำแพงไหมครับ เนี่ย
ว้า
เนี่ยแค่นี้ดูดิ
หุย
damage สองพันอุ้ยอุ้ย
หุย
อุ้ยโอ้โหอย่างโกงเลยทุกคนโหแรงเกินคีทุกดอกอะคิดดูคีสองพันตลอดอะเกรียนเกิน
เฮ้ย damage สองสามพันเลยนะฮะทุกคนเมื่อตะกี้เนี่ย เฮ้ยนี่มันมันมันเป็นบั๊กหรือเขาตัดต่อเนี่ยตอบพี่ปักด้วยนะฮะลองไปทำกันดูนะฮะซึ่งบั๊กนี้เนี่ยแน่นอนฮะไม่แบนแน่นอนครับไม่แบนนะทำได้นะที่มีวิธีการพลิกเกมมาให้เราดูนี่คือคลิปสุดท้ายแล้วฟังให้ดีนะครับ
สิ่งที่หลายคนยังไม่รู้นะคะในการอัปเดตแพทใหม่ของ RoV
โอ้เสียงผู้หญิงด้วยไอเนี่ยกูฟังจนตายเลยนะฮะ
โอกาสในการพลิกเกมนั่นเองค่ะ ฝั่งที่กำลังเสียเปรียบนะคะ จะได้รับทองพิเศษจากการสังหารฮีโร่ศัตรู โดยทองที่จะได้รับเนี่ยนะคะ
ว้าว
ขึ้นอยู่กับการเงินของแต่ละฝั่งด้วย ว่าจะห่างกันมากน้อยแค่ไหน หากฝั่งที่กำลังเสียเปรียบนะคะได้ทำการ
โอ้ ยอด
shutdown ฮีโร่ที่มีการสังหารไปจำนวนมากนะคะ หรือได้ทำการสังหารนะคะฮีโร่ที่รวยกว่าเรามากนะคะ ทีมที่กำลังเสียเปรียบนะคะ ก็จะได้รับทองพิเศษมากเพิ่มขึ้นนะคะ ตามความห่างของเกมเลย แล้วก็จะมีโอกาสนะคะพลิกเกมได้นะคะ
โอ้โห
หรือเปอร์เซ็นต์การชนะ เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ
เขียนวงเล็บว่า เอ ไอ อ่ะเมื่อกี้ทุกคน <laughs> เดี๋ยวอันนั้นคือชนะ เอ ไอ ปะอันนี้ไม่รู้นะฮะวันนี้พี่ปาขอลาไปก่อนอย่าลืมทิ้งโค้ดของตัวเองไว้นะฮะแล้วก็มาลุ้นรับสกินฟรีกันได้ซึ่งเป็นเกลือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับวันนี้ไปแล้วอย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ให้พี่ปักด้วยใครที่ตื่นเช้ามาเนี่ย morning ดื้อจุ๊บจุ๊บ